ประเด็นร้อนแรงที่หลาย ๆ คนให้การติดตามอยู่นะคะ
ครับ
ก็คือเรื่องของลอตเตอรี่ออนไลน์ค่ะ กับทางผู้บริหารของบริษัทหงทองนะคะ ที่ออกมาโต้หลังจากที่มีคู่กรณีเนี่ยออกมาอ้างว่าถูกจ้างเป็นหน้าม้ารับเงิน
อืม
ห้าพัน บาทในฐานะผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นเองค่ะ
อืม
วันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันกับคุณทิตาภานะคะ ซี อี โอ หงทองหรือว่าคุณวีอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะคุณว
คุณวีสวัสดีครับ
ี
สวัสดีค่ะ
คุณวี
อ่าเดี๋ยวให้คุณวีช่วยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
อืม
แล้วก็มาจนถึงตอนนี้ฮะคร่าวๆสรุปให้เราฟังสักนิดหนึ่งฮะว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นผลมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
ก็ก่อนหน้านี้เราก็ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Miss Grand นะคะ
ครับ
Miss Grand Thailand เพื่อให้ผู้ที่ถ้ามีคนถูกรางวัลก็คือจะไปมอบรางวัลให้กับเราทั้ง
ครับ
ลอที่หนึ่งแล้วก็รองทั้งสี่ค่ะทุกงวด
อืม
อืม
เนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็หลังๆก็เริ่มส่งมาไม่ครบบ้างติดนู่นติดนี่บ้างแล้วล่าสุดก็คือ
อืม
ส่ง top สิบมาเนาะบางอย่างที่ลูกค้าถูกรางวัลไม่ต้องการให้ ให้เปิดเผยตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการบอกว่า ทำเป็นคลิปได้ไหมอะไรแบบนี้เลยค่ะ
อ
อืมค่ะแล้วหืลังจากนั้นปัญปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรคะคุณวี
ม
ก็เริ่มอพอเขาไม่ส่ง นางงามมาเราก็เริ่มอขอส่งโนติสไปว่าให้ทำตามสัญญาแค่นั้นเลย
ครับ
ค่ะ
อา
ค่ะจากนั้นก็มีประเด็นขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งเราก็ไม่ทราบสิ่งที่เราต้องการอย่างเดียวก็คือให้ทำตามสัญญามันก็จบด้วยดี
ค่ะ
เนาะ
อา
ซึ่งซึ่งในสัญญาเนี่ยค่ะมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าในทุกครั้งที่มีผู้โชคดีถูกรางวัลลอตเตอรี่
อืม
จากทางบริษัทหงทองทางมิสแกรนด์ที่เซ็นสัญญาไว้จะต้องมามอบให้ทุกครั้งใช่ไหมคะได้มีการระบุไหมคะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยในสัญญาสมมติหนึ่งปีแล้วกันออนสมมติคร่าวๆต้องมากี่ครั้ง
ครับ
ค่ะ
หรือยังไงคะหรือว่ามันไม่มีตัวเลขตายตัว
ต้องมาทุกงวดค่ะ
ต้องมา
อา
ทุกงวดซึ่งหนึ่งปีมียี่สิบสี่งวด
ทุกงวด ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ในส่วนของน้องบางคนที่ต้องเดินทางไปประกวดต่างประเทศอันนั้นเราเข้าใจได้
อ๋อ ครับ
แต่ในส่วนที่คุณไม่ได้ไปไหนคุณก็ควรต้องล็อกคิวให้เราแล้วไม่ใช่ส่งคนอื่นมา
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืมก็คือว่ามีการว่าจ้างที่มีการเซ็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็พอเขาไม่ได้ทำตาม
ครับ
เซ็นเอกสารที่ตามระบุไว้คุณวีก็เลยมีการแจ้งไปทีนี้ค่ะพอเรา
อืม
ใช่
แจ้งไปแล้วทำไมเรื่องราวมันกลับตาลปัตรเป็นทางเขาที่ออกมาโต้กลับจากกับทางฝั่งเราล่ะคะคุณวี
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าในระบุในสัญญาก็ระบุชัดเจนว่าเขาต้องมามอบรางวัลเท่านั้น
อืม
ครับ
ซึ่งเขาก็เริ่มสร้างเงื่อนไขขึ้นมาเพื่อบ่ายเบี่ยงไม่ให้มิสแกนมาบอกให้เราต้องส่งใบจริงให้เขาถามว่าเราตอนที่เราไปไลฟ์ไปมอบรางวัลเนี่ยเขาได้เห็นลอตเตอรี่ทุกใบอยู่แล้วได้จับได้ดูทุกอย่างอยู่แล้วแ
อืม
ครับ
ต่จะให้เราส่งลอตเตอรี่ไปให้เขาเลยเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ถ้าคุณอยากดูคุณอยากตรวจสอบมาที่หงทองหรือว่าที่ที่เราจัดเตรียมไว้แค่
อืม ครับ
อืม
นั้นเลย
แต่ว่าอ่ะคราวนี้เอ่อต้องพูดถึงจุดที่มันเป็นสำคัญจุดสำคัญที่สังคมให้ความสนใจมากเนี่ยนะฮะก็คือที่คุณณ
อืม
ค่ะ
วัฒน์เนี่ยเอ่อพาคุณเอกมาแถลงแล้วก็บอกว่าไม่ได้เอ่อมีการว่าจ้างเงิน ห้าพัน บาทนะฮะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วไม่ได้ถูกเรื่องนี้นี่คือยังไงฮะคุณวี
ไม่ทราบค่ะ
ครับ
เนาะเราเอาหลักฐานมาคุยกันดีกว่าเนาะใครจะพูดอะไรก็สามารถพูดได้หมด
อืม ครับ
เราจะไม่เอาคำพูดเป็นนายเรา
อืม
เนาะมัดตัวเราไว้เราเอาหลักฐานมาสู้กันแค่นั้นดีกว่า
อืมแต่ว่าเห็นว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็อ้างมานะคะ
ครับผม
คุณวีว่าทางคุณเอกแล้วก็ทางฝั่งนู้นเขาก็มีหลักฐานรับเงินเหมือนกันเรื่องนี้คุณวีมีอะไรจะพูดถึงประเด็นนี้ไหมคะ
อืม
ก็มาสู้กันเลยค่ะในศาลเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอยู่แล้วส่วนรายละเอียด
อืม
detail วีก็ไม่อยากขอพูดเยอะเพราะมันจะมีผลต่อรูปคดีเราด้วย
ครับ
ค่ะเข้าใจค่ะอ่ะทีนี้เราอยากจะ
อ๋อ ครับผมเพราะฉะนั้น เอกสารฝั่งที่ทางนั้นเปิดเผยออกมา
อืม
ฝั่งทางนั้นเปิดเผยก็เป็นทางเป็นเรื่องของทางฝั่งนั้นแต่ว่าทางฝั่งของคุณวีเองก็มีเอกสาร
ค่ะ หลักฐาน
มีหลักฐานที่พร้อมที่จะยืนยันแล้วก็
ยืนยันได้
ใช่ค่ะ
ต่อสู้กันในทางคดีความเหมือนกัน
ค่ะ อ่ะทีนี้ค่ะหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะระหว่างทางทั้งสองบริษัทเองหรือว่าอย่างกับตัวของคุณณวัฒน์เองกับคุณวีเองเนี่ยทำไมมันดูเป็นเรื่องใหญ่มากๆ
ค่ะ
ดูเหมือนแบบ
อืม
มันดูกลายเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงแล้ว มันมีการ
อืมอืมอืม
เอ่อโต้กลับในเรื่องของฝ่ายบุคคลตัวตัวแต่ละคนด้วยอย่างเงี้ยคือ
อืมอืม
มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะคุณวี
ครับ
วันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะเราทำงานในองค์กรเราคือต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ลอตเตอรี่เนี่ยเราไม่รู้ว่าใครจะถูกรางวัลจะออกอะไรซึ่งทุกคนต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วมันเป็นสถานการณ์เขาเรียก
ครับ อืม
ad hoc เนาะ
ค่ะ
เร็วมากๆเกิดขึ้นเร็วมากๆแล้วเราต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง
ครับ อืม
แต่ในส่วนของพนักงานหรือใครทำยังไงอันนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการงานของเราอยู่แล้วและ
ค่ะ
อืม
คิดว่ามันน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเนาะเพราะทุกคนก็เห็น ทุกวันนี้เราก็ไลฟ์สดให้เห็นว่าการทำงานหงทองการออกรางวัลของหงทองเป็นยังไงผู้รับผู้ถูกรางวัลเป็นใครมีใบจริงมาโชว์ถูกโทรหากันณตอนนั้นเลยเพื่อยืนยันว่าเขาอยู่ที่ไหนหรือติดปัญหาอะไรต้องย้ำอีกครั้งวีให้ลูกค้าเป็นที่หนึ่งเนาะ
ครับ
อืม
ลูกค้าอยากได้อะไรเราให้ถ้าสมมุติขอขออนุญาตค่ะคุณอะไรนะคะ
อืม ครับ
เต๋อกับออนค่ะ
เต๋อก็ออนครับ
อ่าคุณคุณเต๋อกับคุณออนบอกว่าสมมุตินะคะถูกรางวัลห้าสิบล้านอย่างเงี้ยหกสิบล้านแล้วบอกว่าเออไม่อยากเปิดเผยวีก็แค่เก็บเงียบแค่นั้น
ครับ
อืม
อา
แต่เราก็จะยืนยันว่าเรามีคนถูกรางวัลนะแ
ครับ
อืม
ค่นี้อ่าหรือคุ
อืม
อ๋อ
ณเต๋อกับคุณออนบอกว่าอยากให้ไปมอบที่ อ่าอเมริกา
อืม
อา
เราก็จะไป
อืม
อืม
อย่างนี้เลย
อืม อืม เพราะว่าทางบริษัท
เพราะเราต้องการให้ลูกค้าอ่าค่ะ
ค่ะ
เชิญก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าทางบริษัทเองก็มีการเป็นที่เรียกว่าลอตเตอรี่เป็นแบบออนไลน์ด้วย ดังนั้นแปลว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้บริการกับทางบริษัทได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะแล้วเราก็
อืม
อืม
มี แปดสิบ บาทจริง
อืม
ครับ
เนาะเรามีทางเลือกให้กับลูกค้า เราไม่บังคับลูกค้าให้ซื้อนะคะ
อืม
คุณอยากได้ฝากระบบ แต่ข้อดีของฝากระบบเลยคือ เวลาถูกรางวัลคุณจะได้รับเงินเต็มได้รับแจ้งเตือนแค่นั้น
อืม
ร
อืม
เนาะมีบริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
ลักษณะของการฝากระบบอันนี้ขยายความให้นิดหนึ่งครับ ฝากระบบคืออะไรครับ?
ค่ะ ฝากระบบหมายถึงว่าฝากลอตเตอรี่ใบจริงไว้ที่เรา
อืม
เนาะเราจะเก็บรักษาไว้ในตู้นิรภัยค่ะ
ครับ
อืม
สิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็คือถ้าถูกรางวัลก็จะได้รับเงินเต็ม
อืม
ไม่หักภาษี เพราะเราจะดูแลเรื่องภาษีให้เนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการดูแลทุกอย่างที่สิ่งที่ลูกค้าอยากได้เออ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้เลย
ค่ะ ก็คือว่าทางฝั่ง
ส่วนที่สอง
ค่ะ เชิญ เชิญค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ส่วนที่สองเราก็มีการจัดส่งแบบไปรษณีย์ถ้าใครไม่สบายใจกลัวเราเป็นหวยทิพย์เพราะตอนนี้คือหวยทิพย์ดังมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่าไม่มีใบจริง เราก็มีการจัดส่งไปรษณีย์ให้ถึงมือเลย
อืม
ค่ะ
แล้วระบบการทำงานของเราระบบของเราเนี่ยก็
อืม
support ตรวจรางวัลให้ด้วยว่าคุณถูก
อืม
ครับ
รางวัลหรือเปล่า
อืม
แต่เพียงก็จะมีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเพิ่มเข้า
อา
ค่ะ
มา
ค่ะ
เนาะส่วนที่สามที่เรามีเลยก็คือขาย
อ๋อ
แปดสิบบาท ซึ่งที่ไหนไม่มีนอกจากของรัฐบาลเนาะ
ครับ
จี แอล โอ ขออนุญาตพูดนะคะ
ครับ
ค่ะ
เนาะของเราก็มี แปดสิบบาทเหมือนกัน แต่เพียงแค่คุณต้องมารับที่หงทองที่
อื
อืม
สำนักงานใหญ่ค่ะ
ม
อืม ก็คือยืนยันว่ามีทั้งตัวจริง
ครับ
มีทั้งบนออนไลน์
ค่ะ
คุณซื้อออนไลน์คุณก็คือ
หรือจะให้ส่งไปรษณีย์ไปก็ได้เหมือนกัน
เหมือนได้ ลอตเตอรี่ใบจริงๆ
ใช่ ค่ะ
ไม่ได้มีการยักยอก
อืม
ไม่ได้เป็นหวยทิพย์แต่อย่างใด
ครับ
ทีนี้ต้องขออนุญาตนะคะคุณวี
ค่ะ
เพราะว่ามันมีประเด็นที่เกิดขึ้นกับอีกทางรายการเมื่อสักครู่นี้ที่ทางคุณณวัฒน์
อืม
ค่ะ
เองเนี่ย แล้วก็มีการโฟนอิน อ่า อ้างว่าคน เอ่อ ในสายเนี่ยเป็นอดีตพนักงาน
ของหงส์ทองครับผม
ของหงทอง แล้วเขาก็อ้างนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ย
ฮัลโหล ค่ะ
เอ่อ ได้เห็นกระบวนการหมดเลยว่าถูกไหม เงินอยู่ในเซฟ อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
คุณวีได้ติดตามเรื่องนั้น
ค่ะ
แล้วคุณวีมีอะไรอยากจะพูดถึงประเด็นนี้ไหมคะ
ก็ยอมรับว่าเขาเป็นพนักงานจริงนะคะส่วนการทำงานก็มาจากเขา
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้า marketing
อ๋อ
อืม
เขาดูแลในส่วนตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเห็นเขาบอกว่า ตัว เอ่อ ตัวพนักงานท่านนี้เนี่ยนะครับ คือเขาบอกว่าเขามีเอกสารในการรับเงินจริง ๆ ด้วย เพื่อเป็นหลักฐาน
จริงไม่จริงจริงไม่จริงไม่ทราบค่ะ เขาก็เอามาโชว์ในศาลก็จบแล้วค่ะคือเราวัดกันที่เอกสารหลักฐานพยานสู้กันในศาลดีกว่า
อืม ครับ
อืมค่ะ
เนาะ จะพูดใครก็พูดได้นะเออวีบอกว่าตอนนี้วีมีเครื่องบินเจ็ตยี่สิบล้านจะมีใครเชื่อไหมอ่ะ
อืม ครับ
อืม
อืม
เออใช่ไหม
เอ่อ นอกนอกจากนั้นค่ะ มีอดีตพนักงานเนี่ยเขาก็ยังอ้างว่าคุณวีเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจากคนอื่นมาเพื่อมาสร้างคอนเทนต์ให้มัน
ครับ
มี เอ่อ คนเห็นบริษัทหงทอง ให้มีคนสนใจที่จะเข้ามาซื้อลอตเตอรี่กับทางบริษัท
อืม
อันนี้คุณวีอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ไม่ขอตอบดีกว่าค่ะเดี๋ยวมันจะมีผลกับรูปคดีเดี๋ยวเรา
อืม
อ่า
ไปคุยกันในศาลดีกว่า
อืม
เออนะฮะแล้วก็เอออีกหนึ่งส่วนก็คือคุณพรชัยนะฮะคุณพรชัยเป็นคนที่เอ่อสั่งให้พนักงานมาแชร์
สั่งให้พนักงาน แชร์ให้กำลังใจบริษัทล่าสุดในช่วงนี้ในในแบบในในเชิงบวก
คุณ ห้า อ่าอ่า
เรื่องนี้ทางบริษัทมีนโยบายอย่างนี้จริง
ค่ะ
ๆ หรือเปล่าคะคุณวี
คือเรามองว่าทุก ทุกปัญหาที่เข้ามาเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ดีที่ให้เราแก้ไขให้เราได้ทำงานให้เราได้คิดต่อ ค่ะแค่นั้นเลยเราต้องให้กำลังใจพนักงานเราเพราะเขาทำงานกับเราเราต้องสร้างความมั่นใจให้กับพนักงานเราอยู่แล้วว่าเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างที่เราทำไปมันมีเหตุมีผลแค่นั้นเลยค่ะ
อืม ครับ
อืม ซึ่งก็คือยืนยันว่าคุณพรชัยก็เป็นหนึ่งคนในบริษัทหงทองใช่ไหมคะ
อืม
คุณพรชัยเนี่ยเป็นผู้อ่าเขาเรียกว่าเป็นนายทุนคนหนึ่งนะคะในกลุ่มนายทุนที่มาลงทุนกับวี
ครับ
อืม
อืม
ที่มาเขาเรียกยังไงดีเอาเงินมาลงเนาะให้เราบริหารในส่วนของหงทองซึ่งทางหงทองเนี่ยมีอีกหลายท่านมากแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อละกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่หลักๆเราก็เห็นมีแค่คุณพรชัยแต่การทำงานส่วนทุกอย่างในหงทองเนี่ยวีเป็นคนดูแลเป็นคนคุม
อืม อืม
ครับ
ในส่วนของคุณพรชัยก็ดูแลในส่วนอ่ะติดต่อเรื่องเงินหลักๆเลยค่ะแค่นั้นแหละ
ค่ะ อืมก็คือเป็นเป็นผู้ถือหุ้น
อ่า
แต่ว่าคุณวีเป็นคนทำงานเป็น
อ่า
ครับผม
ซี อี โอ ที่ดูแลบริษัท
ก็คือเห็นทุกกระบวนการในการทำงานของบริษัทหง
อ่า
เป็นนายทุน
ทองอะนะฮะ
เป็น
ค่ะเป็นนายทุน
เป็นนายทุน
นายทุนนายทุน
ค่ะไม่
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วพอหลังจากที่มีกระแสออกมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ผมคิดว่าน่าจะสักไม่กี่วันที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
นี้เนี่ยนะฮะมันมีผลกระทบยังไงกับบริษัทหงทองบ้างไหมฮะ
ถามว่ามีผลกระทบไหมก็ค่อนข้างมีนะคะเพราะลูกค้าที่เขาไม่รู้จักเราเขาก็มาถามว่าเอ้ยมีหวยทงหวยทิพย์จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่ถูกรางวัลคนที่ได้รับจริงเขาก็มายืนยันมันมันมีขาวกับดำอยู่แล้วซึ่งใครก็สามารถคิดได้แต่วีมองว่าการที่เกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นโอกาสให้กับเราที่เราเออได้พิสูจน์ตัวเราว่าบริษัทที่เราทำทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายถ้ามันไม่ถูกเราก็จะไม่ยืนอยู่ตรงนี้
ครับ อืม อืม
ก็ยกตัวอย่างคือทางรัฐบาลเขาก็ปราบปรามเว็บไซต์ต่างๆที่ผิดต้องผิดกฎหมายอยู่แล้วแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ทยอยปิดไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้มันก็ชี้ชัดแล้วว่าเรายืนหยัดอีกครั้งหนึ่งว่าเราโดนตรวจสอบเรียบร้อยและผ่านจุดตรวจสอบมาแล้วแล้วศาลก็ยกฟ้องแล้วด้วยค่ะตอนนี้คือเราถูกกฎหมาย
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ๋อ
อืม
แล้วจากนี้ต่อไปอีกตอนนี้ฮะเอ่อเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฝั่งที่ทางคุณณวัฒน์กับคุณเอกออกมาให้หลักฐานอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วคุณวีเองก็บอกว่าตัวเองก็มีหลักฐานแล้วก็เอกสารพร้อมมันจะเป็นอีกคดีหนึ่งไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ มันต้องดำเนินกันไปเรื่อยๆค่ะ เพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแค่นั้นเลยค่ะ
ก็คือทางฝั่งคุณวีเองก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็ไม่ได้กลัวด้วยต่อให้เขามีหลักฐาน
อ่า ไม่ได้กลัวค่ะค่ะ
มีแชท มีอดีตพนักงานมีคนที่
อืม
อ่า
รับรางวัลแอบอ้างอ่ะอ่ะอ่ะไม่ได้แอบอ้างอ้างว่าได้รับเงินจากทางหงทองก็ไม่กลัวเพราะว่าเดี๋ยวเอา
อืม อ่า
ไม่กลัวค่ะ
หลักฐานมาเจอกันเลย
อันนี้ผมถามถึงความเร่งด่วนของคดีนี้
ใช่
อืมอืม
หน่อยว่าคุณวีมองว่าจริงๆคดีนี้เนี่ยเอ่อพร้อมฟ้องเลยไหมฮะหรือว่ายังคงรอดูท่าทีว่าจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่ารอกระแสหรือยังไงฮะ
ตอนนี้มันก็ติดปีใหม่นะคะ ก็คงฟ้องไม่ได้เนาะน่าจะหลังปีใหม่นี่แหละค่ะ
ครับ
เราก็เก็บข้อมูล ซึ่งมันก็มีหลายๆอย่างเข้ามาทำให้เราเออจากจะฟ้องร้อยล้านก็มากขึ้น เราได้มากขึ้นเลย
อืม
ครับ
<laughs>
อืม
ผม
เนาะ เออ
อืม
เอาต่อ
แล้วมันก็เป็นเครื่องชี้ชัดอีกว่า เออ หงทองเนี่ย เราถูกต้องตามกฎหมายนะ
ครับ
เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มาจากต่างจังหวัดทำให้นายทุนหลายๆคนเห็นความสามารถเราและให้เรามาบริหารตรงนี้ได้
อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีและอยากเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่ดูเนาะ ก็ขออวยตัวเองนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ก็ดูตัวอย่างวีเนาะ
ครับ
เราไม่ได้เก่งอะไร เราไม่ได้รวยอะไร แต่เรามาถึงจุดนี้ได้เนาะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องขออนุญาตถามคุณวีแล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ทางฝั่งคุณณวัฒน์เองเขาก็เอ่อบอกว่าจริงๆคุณวีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความหรือเปล่า
ครับ อืม
คุณวีเป็น ซี อี โอ แต่ว่ามาแจ้งความอย่างนี้มันอาจจะเป็นข้อหาแจ้งความเท็จได้เรื่องนี้คุณวีกังวลขนาดไหนคะเพราะคุณวีได้เดินทางไปจะแจ้งความแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่กังวลเลยค่ะ ก็อย่างที่เรียนแจ้งไปทุกอย่างอยู่ในเอกสารหลักฐานทั้งหมด เรามีเอกสารเรามีหลักฐานทั้งหมด เราดำเนินการก็ตามอย่างนี้เลยค่ะ ก็สู้กันในศาล เอาข้อกฎหมายมาคุยกัน
นี่
อืม
เนาะ
ณตอนณตอนนี้นี่คือคุณวีแจ้งความแล้วใช่ไหมฮะ
แจ้งความไปแล้วค่ะ ในเรื่องแรกค่ะ
ค่ะ
อืม
คิดว่าจริงๆคุณวีจะแจ้งความทั้งหมดกี่ประเด็นกันคะเพราะว่าจากเรื่องแรกตอนนี้มันดูแตกออกมาเป็นหลาย
อืม อา
นั่นแหละค่ะ
คนหลายฝ่ายมากๆ
ก็ถึงถึงถึงช้าไงคะ ก็เรียนแจ้งตรงๆเนาะมันก็ช้านิดนึง
อา
เพราะว่าเรามันมีประเด็นให้เราทำมันมีปัญหาขึ้นมา
ครับ
ถ้าไม่มาคุยกัน
อืม
ไม่มาเคลียร์กัน มันก็ต้องอ่ะขึ้นลงขึ้นศาลกันไป แต่ถ้ามาคุยกันเคลียร์กันจบ มันก็คือจบเนาะ เราคุยได้อยู่แล้ว เราพร้อมรับฟัง เราพร้อมคุยมากๆ
อืมอืม
ณถึงตอนนี้เนี่ยนะฮะเอาเวลานี้เลยบ่ายสองห้าสิบเอ็ดนาทีเนี่ยนะฮะเอ่อถ้ามีการคุยกัน
ติดต่อมาขอเจรจา
หรือว่าติดต่อมาขอพูดคุยเจรจากันคุณวีคิดว่ายังไงฮะ
ก็ฟังค่ะ รับฟังค่ะ
แล้วทางเราล่ะคะมีการไปพูดคุยกับเขาก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวการฟ้องร้องกันไหมคะคุณวี
หรือหลังจากที่เขามีการออกมา
เออ แถลงไปรอบนึง
แถลงอะไรเนี่ยนะฮะคุณวีมีการติดต่อเขาไปไหมฮะ
ยังไม่มีค่ะเรา
อืม
เรามีแค่คุยเรื่องงานแล้วก็จบค่ะแค่นั้นเลย
อืมก็คือ
อืม
เนาะ
ตอนนี้ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกฎหมาย
ครับ
ดำเนินต่อไปถูกต้องไหม่คะ
ใช ดีกว่าค่ะ
ค่ะอ่ะสุดท้ายอยากจะให้คุณวีพูดถึงประเด็นนี้ที่กระทบกับทางบริษัทหน่อยเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้เนาะเพราะว่าลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในปีนี้
อืม ครับ อืม
หลายๆคนเองก็อาจจะกังวลใจกับการที่จะต้องลองเปลี่ยนจากการซื้อลอตเตอรี่เป็นใบไปซื้อแบบออนไลน์คุณวีอยากจะพูดอะไรกับประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่บ้างคะ
อ่า
ของเรามีทางเลือกให้คุณทุกอย่างนะคะอยากได้ใบจริงอยากฝากระบบหรือรับลอตเตอรี่แปดสิบบาทก็มีคือเราเรามองเห็นทุกอย่างว่าลอตเตอรี่เนี่ยมัน mass มากใครจะซื้อก็ได้ซื้อเนาะใครอยากขายก็ได้ขายถ้าลอตเตอรี่แปดสิบบาทต้องหงทอง ดอทคอม ค่ะ
ค่ะอืม
นะฮะอ่ะแต่ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะเป็นเป็นเป็นที่ต้องติดตามกันต่อนะฮะหลังจากปีใหม่ไปเนี่ยจะต้องขอรบกวนคุณวีหรือว่า
อืมใช่ มาอัปเดตกันหน่อยเนาะ
ทางคุณณวัฒน์อีก สักครั้งหนึ่งนะฮะว่าสุดท้าย
ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยจะดำเนินไปสู่ขั้นตอนไหนจะเป็นการฟ้องร้องกันในหรือว่าต่อสู้กันในชั้นศาลหรือว่าไกล่เกลี่ยกันได้นะฮะแต่ก็
ค่ะ
ทางเราเองก็ขอให้ไกล่เกลี่ยกันได้ด้วยดีนะครับ
เนาะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณวีมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุย
นะฮะ ครับผม
ค่ะเช่นกันค่ะ
กับเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็น
ค่ะ
อ่ะนะฮะ
ประเด็นร้อนแรงที่ตอนนี้หลายๆคน
ต้องติดตามนะ
ติดตามอยู่
นะฮะแล้วก็ฟังจากทางทางฝั่งคุณณวัฒน์เองฝั่งคุณวีเองที่เป็นนายทุนของหงทองเนี่ยนะฮะเป็นซี
แหละ อืม เป็นซี อีโอซีอีโอ
อีโอนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเราต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเรื่องเนี่ยมันจะถูกไกล่เกลี่ยลงแล้วก็ยอมความกันหรือจะไปต่อสู้กันต่อในชั้นศาล
ของหงทอง ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะ